มึงอย่าซึมเศร้าแม่งแท้ที่กูเนี่ยนะ แขนพอมันนี่เป็นโรคซึมเศร้าที่หาเงินนี่เรียน บ้า
วาง
ไอ้ไส้ ไอ้ไส้ ไอ้ไส้เอาไอ้โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
แทนที่หาเงินให้ลูกเรียนเนี่ยแทนเราจะเป็นโรคซึมเศร้า
ก้อยปลา
คิดว่า
บ่มีหยังครับบ่มีหยัง
ครับ ข้าครับข้าข้างน้องครับ
เอาไหม ปล่อยปล่อย
โอ้ครับมันข้าวอ่อนแล้วเนี่ย
เป็นวันเดียวเหรอ
โอ้ปลาไข่ดีไอ้
ทำไมบอกว่าใช่เหรอ
ปลาไข่อีหลี
แต่นี่เขาเถียงลุงเลยตอนน่ะ
ปลาไข่ปลาไข่ปลาไข่
ปลาตะเพียนดู มันจะใครออกลูกว่ามันอมลูกเอง
อันนี้ปลาไข่ครับ
ในปาก
ไข่ปลาปลาไข่
มันวางแล้วมันอมลูกในปากในลูกมันเนี่ย
แล้วนี่ล่ะ คิดไว้อยู่สอง
เป็นหมื่นเป็นแสนมันเนี่ย
นี่ว่ะ
ครับผม
เฮียนหน่อยแหละ
ปลาตะเพียนนี่มันอมมันออกลูกมันอมลูกในปากนะ แล้วมันนี่ไงมีน้ำไหลมันจะปล่อยลูก
เขาได้อันนั้นดิ มัก
แล้วน้ำเมื่อไหร่บาดดิแต่ว่า
ไอ้
ของเพิ่นมัน
อันนั้นอยู่แต่
โอ้มันปล่อยน้ำมาเห็นหมดละ เอาบ่เชื่อ
นี่ล่ะดี
ครับ ครับ
โอ้ยเขาก็เถียงลุงเฮือนแล้วว่าน้ำบ่ไหลปลาบ่สิออกลูกเขาว่ะปลาตะเพียนมันอมลูกในปาก
กินได้กิน
อันนี้ใบแบงไว้
โอ้ย
ไอ้ใบมัก
เพกาเนี่ยปลินฟ้านี่ใบปลินฟ้าใบเพกาครับ
เขาไอ้คนไทยเขาเอื้อนอะไรวะเขาเอื้อนใบปลินฟ้า
หอมแดงแต่ข้าวแซ่บ
แต่ว่าเฮาว่าเฮาสิสั่งเสาสำเร็จแล้ว
มันคือฮอดปีละ
ทำยังไงทำยังไงทำยังไงดู
โอ้ยทำนี่ล่ะเอาก็ได้ กินน้ำเนี่ย ไปเรื่อยๆกินไปเรื่อย
นี่จังแม่ เพราะเราขาวจังจังซี่
แต่ว่าก็ใส่คู่น้องจ๋าคือ
เอาคำไงคำยังไงดู
โอ้บ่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 มุมมานั่นเหรอฮะมุมมาหมอ อะไร
พัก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 
ผักเขาบอกกินข้าวหน่อยผักอ่ะ
เออ
ไม่ติ๊กต็อก
แซ่บ แซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปลาย่างปลาย่างลูกอีสาน
ปลาย่างปลาย่าง
ปลาย่างลูกอีสาน
ปลาตาปลาน้ำเงินปิ้งปลาปิ้งปลาเนี่ยปลาตะเพียน
ปลาย่างปลาย่างลูกอีสาน
ใครมีใครบ่ตัวนี้มีใครโอ้มีใครบ่ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ
เนอะเอาตัวนี้ก็ได้เดี๋ยว
โอ้โอ้ตัวนี้ใครไงเนี่ยวะ
อ๋อ เอาวะ
โอ้เด็กการในการในการน้องขวาเด้อน้องขวาเด้อน้องขวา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  ใคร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 
ช่วงนี้มีแต่ปลาไม่ใคร
ปลาแม่ใคร หาเอง ไปหาเองครับ หาเอง บ่ได้กินแบบนี้โดนแล้ว สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ คิดฮอดบ้าน มาบ้านกะมันต้องจังซี่ ถ้าบ่ได้จังซี่คือมาบ่ฮอด
นี่เด้ คลิปแซ่นี่ คนได้เบิ่งอีก
โอ้ ว่า
ย่านกูบ่
ใส่
เอาคนมักส้ม
ก็จะก้อย แล้วแต่เรา
น้ำต้ม
โอ้ย
ปลานิลตัวใหญ่เด้น่ะ อยู่ในหั่นน่ะ ปีนขึ้น ปลานิลใหญ่
ไข่อยู่นี่ ไข่เต็มท้องนี่
มาโซ่เบิ่งเด้อ นี่ สมุนไพรไทยเนี่ย ของเราเส้นมาเลย
อันนี้สมุนไพรครับ สมุนไพรต้มปลาเนี่ยของแท้ เป็นหัวเลยนะ
สมุนไพรไทยเนี่ย ของอนุทิน
อนุทิน อนุทินบ่
เลือกไตอนุทินปุ๊บจะไทยเลยวะ ถึกใจเลยอ้าย ถึกใจ
กินข้าวดงครับ บรรยากาศท้องนานี่ล่ะ ฝนสิตก
เมื่อแล้ว ฝนสิตกแล้วบัดนี้
ลงไปส่ง
มืดมาแล้ว
ส่งไปทางคนงามสวย
ส่งไป
บรรยากาศทุ่งนา
มันบ่เห็น
มืดมาแล้วครับ ฝนใกล้ตกแล้ว
ไอ้ตัวมันนี่ใส่กันเบิ่งนี่ ดอกกากะเหลานี่
ครับ
กำลังบานนี่
บรรยากาศ
มันบ่มีดอกเสือโคร่งนี่ นี่เดือน 5 นี่กำลังเริ่มเลย
นี่ครับ หนองปลา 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 มองเนี่ย
แต่ว่าอ้ายบ่กล้า บ่กล้าปาดผิดไอ้ดอกกากะเหลา
ครับ ก้อยปลามาครับ
นี่เดือน 4 เดือน 5 นี่ ไอ้บ่ลุงสัน
สิไปปาดมันหยัง ต่อไปนี่
หาเบิ่งบ่ได้เด้
ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเขาขายต้นละหลายบาทอยู่เด้นี่
ดอกกากะเหลาเลย
กับมันน่ะครูบา
ใบม่วงหิมพานต์ครับเนี่ย
ซื้อมาปลูกเลย
ก้อยกำลังแซ่บ
ดอกกากะเหลาเลย เดือน 4 เดือน 5 จะเบิ่งนี่
ต้นมันป่า
โอ้ย เอา
เบี้ยไม้มันป่า
มาหาบ่มีแหละ
อีหลี